โพนะคะ ต้นโพก็จะมีราก รากของมันก็จะย้อยลงมา แล้วก็จะชอนไชลงในดินค่ะ มันก็เลยดูมีรากเยอะค่ะ ต้นโพ ต้นโพ ใบโพธิ์ โอ้ ต้นใหญ่นะ มีรากใหญ่ ดูพุทธสุภาษิตนะคะ การเลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญ ก็คือการจะให้อะไรก็คือเลือกให้นะคะ ต้องเลือกให้นะว่าจะให้ทานแก่ใคร ให้แก่ผู้ใดถึงมีผลที่ดีค่ะ